มันหลวมมันหลวม
นะ วัยรุ่นหน่อย
นี่ก็เป็นกล่องแว่น เราหันมาที่หันมาตรงๆก็อายุไม่น้อยแล้วนะใช่ไหมอายุอายุไม่น้อย อ่าเป็นไงสีสวยด้วย
หวานแหวว
เขาบอกว่าให้ทำอันนี้ให้เขาด้วยเนี่ยเขาบอกมันไม่แน่น
ไปไหน โทษนะ อ๋อ
มันหลวมมันหลวม เป็นไง เป็นไงครับ
ดีไหม
เป็นไงครับ
โอเคจะได้ยักหน้าโอเค
ไหนสวยยัง สวยยังเนี่ยพูดที่สวยไหม
นะ วัยรุ่นหน่อย เปลี่ยนใหม่ก็ทันสมัยทิ้ง ตามสมัย
อันนี้คืออะไร กอง
ของใส่ไว้ใส่เวลาเขาไม่ใส่ไง ร้อนนะ
ร้อนมากครับ
เราต้องทนนะ โควิดอยู่ได้ตายให้หมด หนาวชื้นๆไม่ดี
นี่นะ อันนี้ก็เป็นกล่องแว่น โอ้โห เล็บไลท์ นี่ ก็เป็นอันนี้ คนเลีย ทำไมครับ ทำไมครับจะไปดูกระจกโอ้โหนี่นะฮะ กระเจี๊ยบอยากดูกระจก <laughs> ตกลงมองเห็นไหมแถวล่างสุดนั่นเลขอะไร แถวล่างสุดอะไล่ ดังๆนี่ อ่าฮะ โอ้ยแน่นอนอะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่นี่นี่มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้เดี๋ยว
มันยอด
ให้อ่านตัวเล็กกว่านี้ ศูนย์ศูนย์แล้วอะไรวนวนรอบ หนึ่งห้าอะไร สามสิบห้า โอเคโอเค เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ โอ้โหรัวเลย อ๋อโอเคถ้าเลขแค่นี้มองเห็น
หันหน้ามา
หลวมไหมหันไหมหันมา เอาหันมาที่หันตรงตรง
เออพอพอพอ เออพอดีใช้ได้ รู้แค่นั้นแหละ สวยนะดูเหมือนสายญี่ปุ่น
สายญี่ปุ่น สายญี่ปุ่นปะ อะไรนะ ตัวหนังสือ Y O U C A N D O I T You can do it จัด
โอ้ย เดินเข้ามาหน่อยเดินเข้ามาหน่อย
ไหนแล้วไงต่อ believe ใช่ไหมมันอ่านว่า believe ไหม and T R U S T and trust
ระยะนี้นะมันจะต้องดูระยะนี้เอยี่ยี่สิบทับยี่สิบ
อ๋อ
เออ
ระยะนี้ต้องประมาณนะ
เออแค่นั้นถ้าอย่างนี้นะต้องมาดูตัวอย่างนี้เลยตัวเล็กก็ต้องดูใกล้ๆระยะนี้
อย่างเงี้ยฝืนมาก อย่างเงี้ยฝืนมากแต่เห็น ก็อายุไม่น้อยแล้วเนาะใช่ไหมอายุอายุไม่น้อย
ยี่สิบ อายุเท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า
สิบแปดแล้ว
สิบแปด
นี่มีนี่ด้วย อันนี้อันนี้คือ
ใส่กันลมกันแดดทั่วไป
กันแดด กันแดดสีสีแฟชั่นแฟชั่น อืม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เป็นไงใส่ไหมแว่นใส่ไหม ชัดป่ะ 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 มองได้ไกลแค่ไหน ไกลกว่าเชียงใหม่ป่ะ ฮะมองเห็นเชียงใหม่ป่ะมองไม่เห็นแต่เห็นพระจันทร์นะไกลก็มองไกลกว่าเชียงใหม่ เอาไปเร็ว ไป ครับเป็นไงบ้างครับหลังจากมารับแว่นนะฮะมารับแว่นที่ดำเนินการแว่นนะครับมารับแว่นที่ดำเนินการแว่นนะฮะ ถูกไหม ถูกนะดำเนินการแว่นดีไหม แว่นดีไหม ไปบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายนะ โอเคอย่าลืมใครสายตาไม่ดีอย่าลืมมาตัดแว่นที่นี่นะ สวย